โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมโอลิเวอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก ReShade นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบแนวแสงฟุ้งๆนะครับ แล้วก็ สีสดด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ อันนี้เป็นในตัวเมืองนะผมภาพก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูตรงบ้านพักแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับผม อันนี้ผมลงกับ mod ภาพสวยที่ผมสอนลงไปคลิปที่แล้วด้วยนะ นี่ทุกคนสีก็จะเป็นประมาณนี้เลย โคตรสวยอ่ะทุกคนดูดิ ประมาณนี้เลยนะครับ ดูแสงดิ ก็วิธีการดาวน์โหลด ReShade นะครับ ให้ทุกคนเข้า Discord ผมมานะ แล้วก็กดรับยศให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้ทุกคนมาที่ห้อง ReShade นะครับ อันนี้เป็นตัว ReShade ที่ผมแจกนะ ก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็ เอาไฟล์ ReShade เนี่ยไปใส่ในไฟล์เกม GTA V เลยนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนเข้าเกมมานะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home ก็ไปหาไฟล์ ReShade ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ที่ชื่อว่า Oliver SS นะครับ อันนี้เลยนะ จากนั้นให้ทุกคนกดเลือกนะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้ ReShade ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ อย่าลืมเข้า Discord ผมมาเยอะๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ